ฟาร์มเนรมิตจิรายุฟาร์มแม่ฮ่องสอน เดินทางไปศึกษาดูงาน อบรมสัมมนา ณ หมูหลุมดอนแร่ จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 19 ถึง 21 พฤษภาคม 2565 โดยมีครูสุพจน์ สิงโตศรี ครูหมูหลุมปฏิบัติราชการชำนาญ ยืนหนึ่งของประเทศไทย ด้านออร์แกนิก 100% ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ให้ความรู้ตลอดการอบรม ฟาร์มเนรมิตจิรายุฟาร์มแม่ฮ่องสอน เป็นฟาร์มหมูหลุมรายเดียว ที่ดำเนินรอยตามครูสุพจน์ สิงโตศรี ที่เลี้ยงหมูหลุม ใช้จุลินทรีย์ธรรมชาติกำจัดกลิ่นและโรคที่เดียวในแม่ฮ่องสอน ที่สร้างโมเดลให้กับอาชีพเกษตรกรปลอดภัย 100% โดยการอบรมในครั้งนี้ ครูสุพจน์ สิงโตศรี เจ้าของฟาร์มหมูหลุมดอนแร่ จังหวัดราชบุรี ได้เล่าประสบการณ์ทั้งชีวิตตลอด 30 ปี ในการทำอาชีพหมูหลุมให้กับฟาร์มเนรมิตจิรายุฟาร์ม ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ หัวใจออร์แกนิก 100% ซึ่งครูสุพจน์ สิงโตศรีได้วางแผนแนวทางฟาร์มเนรมิตจิรายุฟาร์มแม่ฮ่องสอน ให้ดำเนินรอยตามครูสุพจน์ ด้านชีวิตเกษตรกรพันธุ์ใหม่ หัวใจวัยรุ่น ลงลึกถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้บริโภค โดยให้แนวคิดว่าสุขภาพคนดี สุขภาพหมูต้องดีตาม การที่เราทำอาชีพนี้ การเลี้ยงหมูหลุม แต่มันไม่ใช่หมูหลุมอย่างชื่อ เพราะหมูหลุมมีรายละเอียดมากมาย มันยากมากที่จะเข้าใจหมู เข้าใจธรรมชาติของหมู ตลอด 30 ปี ครูสุพจน์ สิงโตศรี เชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นในอาชีพออร์แกนิก 100% จนทุกวันนี้ ครูสุพจน์ สิงโตศรีประสบความสำเร็จ ด้านธรรมชาติของหมูหลุม พูดได้ 100% ว่า หมูหลุมปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งครูสุพจน์ สิงโตศรีก็ได้มอบความรู้ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการของหมูหลุม หัวใจสำคัญมีดังนี้ หมูหลุมคือการใช้วัสดุรองพื้นดั้งเดิมมาจากประเทศเกาหลี ญี่ปุ่น ที่เป็นผู้นำด้านการทำหมูหลุม เกษตรกร เกษตรกรรมวิถีธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ครูสุพจน์ สิงโตศรีได้กล่าวว่า คนที่จะทำอาชีพเลี้ยงหมูหลุม คือใจต้องรักหมู รักหมูให้มากๆ และเป็นมิตรต่อระบบนิเวศ วงจรชีวภาพ ห่วงโซ่อาหาร ดิน พืช สัตว์ จุลินทรีย์ พลังงานธรรมชาติ พลังงานหมุนเวียน พลังงานจากแสงแดด น้ำ เพื่อให้สัตว์กินพืช นำปุ๋ยมูลสัตว์มาเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดิน เป็นการผลิตเนื้อหมูสำหรับคนบริโภคในท้องที่และผู้รักสุขภาพ ครูสุพจน์ สิงโตศรีกล่าวทิ้งท้ายว่า ระบบการเลี้ยงหมูหลุมทำให้ผู้บริโภคได้สื่อสารกับตัวเกษตรกรโดยตรง เมื่อได้คุยได้เรียนรู้เรื่องราวของหมูหลุม เขาจะเห็นความตั้งใจของเกษตรกร ยิ่งได้รับประทานหมูออร์แกนิก จะรับรู้ถึงความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด และรับประทานหมูได้อย่างปลอดภัยไร้โรค สุดท้ายนี้ครูสุพจน์สิงโตศรีให้ผู้อบรมได้รับประทาน อาหารที่ผลิตจากฟาร์มหมูหลุมดอนแร่จังหวัดราชบุรี จากร้านสภากาแฟ ผู้เข้าอบรมสัมมนาในครั้งนี้เดินทางไปยังร้านสภากาแฟ และได้สั่งออเดอร์ที่มีเมนูของฟาร์ม ครูสุพจน์สิงโตศรีจนครบทุกเมนู รสชาติอาหาร กลิ่น อารมณ์ ความรู้สึกสัมผัส เนื้อและน้ำจากเมนูที่หลากหลาย ทั้งอร่อยและตรึงตราตรึงใจเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณ ครูสุพจน์สิงโตศรีเจ้าของฟาร์มหมูหลุมดอนแร่จังหวัดราชบุรี ที่ได้มอบโอกาสความรู้ตลอด 30 ปี ให้กับเนรมิตจิรายุฟาร์มแม่ฮ่องสอน
ตอนนี้กำลังมุ่งสู่ฟาร์มของ หมูหลุมดอนแร่นะครับ ของคุณครูสุพจน์ สิงโตศรีนะครับ กำลังมุ่งสู่ ฟาร์มของคุณครู วันนี้เรามาดูงานเป็นวันที่3นะครับ ตั้งแต่วันที่ 19 20 21 นะครับ ตอนนี้ทีมงานจากฟาร์มของจิรายุก็ มุ่งสู่ ฟาร์มแล้วนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ ดีใจครับทีมงานเนรมิตจิรายุฟาร์ม ได้เดินทางเข้ามาฟาร์มหมูของอาจารย์สุพจน์ จังหวัดราชบุรีนะครับ ตำบลดอนแร่นะครับ นี่ครับ บรรยากาศในฟาร์ม ตอนนี้คณะกำลังเดินเข้าฟาร์ม ทุกคนจะต้องเข้ามา นี่ครับ
มันจะมีอยู่สองสีนะ กระสอบสีเขียวกับสีเหลือง สีเขียวนี่หมูไม่ชอบกิน
มันจะกินช่วงหมูขุนนะครับ กินเยอะหน่อยหมูอะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปดูหาเครื่องมือสองก็เยอะนะ แต่มือแรกก็ไม่แพงนะมัน แล้วนี่เราเรียกว่าเล้าแฝด ข้อดีเล้าแฝดคือ มันได้จำนวนตัวเยอะ
ครับ
ข้อเสียการระบายอากาศไม่ดี ในช่วงกลางเนี่ยจะไม่ค่อยดี แต่เนื่องจากเล้ามันใหญ่เกินไป นั้นเวลาเราทำเนี่ยถ้ามีพื้นที่พอให้ทำเล้าเดี่ยวดีกว่า มีทางเดินแบบนี้แล้วก็ซ้ายขวา นะครับ
แต่ผมเนี่ยพื้นที่มัน
เยอะนะ
มันชันอะ มันจะถ่ายได้แค่ช่องเดียวอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แค่ล็อกเดียวล็อกเดียว
เอา รางอาหารตัวหนึ่งเนี่ยขวดเป็นแบบนี้นะครับ พอเราให้อาหารเนี่ย เราก็จะให้ตรงนี้หมูก็จะไม่กวนเรา จะไม่กวนเราอันนี้เป็นลูกพ่อ พ่อตัวนี้มัน ก็ดีไม่ต้องไปเฝ้า แต่มันก็ต้องรื้อเอาออกมาทำความสะอาด
ก็ยัง อย่างนั้นธรรมชาติ
อย่างโน้นดีกว่า
อ่า
อย่างนี้จะมีกลิ่นนะ
ใช่ใช่
เริ่มมีกลิ่น นี่เริ่มขุด
ไอ้เริ่มขุดแล้วนะพี่น้อง
ใช่ คนไม่พอ แถวนั้นมีคนแบบครอบครัวไหมส่งมาสักคู่
เออแถวนั้นใช่ไหม
หามาสักคู่
คนตกงานเยอะนะพี่ผมนะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่ง ข้อปฏิบัติก่อนเข้าฟาร์ม
ครับ
แล้วก็ขณะเข้าฟาร์ม ต้องทำไงบ้างนะครับ มีผมไม่ได้ชี้ให้ดูที่ผมติดไว้แต่ผมมี เอกสารอยู่ ถ้ามีอะไรก็เราก็เหมือนใกล้กันละ
ครับ
ติดต่อกันได้ตลอด
เดี๋ยวว่างๆพี่เขาขึ้นไปดู
ได้
เออว่าง
คือตอนนี้ผมจะเริ่มปล่อยมือที่นี่ก็คือตอนนี้ คนขับรถเนี่ยผมก็ ให้คนขับเข้ากรุงเทพละ
ๆครับ
แล้วก็ พวกกลุ่มสัตว์บาลหัวหน้างานสัตว์บาลที่นี่ก็มีหน้าที่ ทำนี่แหละผสมหมูอะไรหมูนี่แหละนะไม่ได้ฉีดยานะครับก็เริ่มแทนผมได้หมดแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะเริ่มมีเวลาขึ้นนะครับ แต่ผมอยากขับรถก่อน
เที่ยวด้วยเที่ยวหน่อย